สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากใบทองหลางน้ำนั่นนะครับศูนย์เกษตรพีพี จะยื่นข้อเสนอและก็ให้เป็นทางเลือกว่านอกจากเพื่อนๆเนี่ยจะสั่งน้ำจุลินทรีย์ของเราไปแล้ว ซึ่งเราแบ่งเป็นเซตนะ3เซต เซตเล็ก 3 ขวด เซตกลาง 5 ขวด แล้วก็เซตใหญ่เลย 10 ขวดนะครับ นี่คือ น้ำสังเคราะห์แสงเพียวๆนะ แต่สำหรับคนที่หงุดหงิดหัวใจเหลือเกินว่าทำยังไงมันก็ไม่แดงสักทีใบไม้เราได้หรือเปล่า น้ำเราได้หรือเปล่า ศูนย์เกษตรพีพีมีของทดลองชุดใหม่ให้โดยการเราจะ ขายน้ำบาดาลให้ด้วยนะครับ ฟังดูเป็นเรื่องน้ำบาดาล แต่ว่าผมทำสำเร็จแล้วด้วยน้ำบาดาลชุดนี้ แล้วก็ด้วยใบไม้ชุดนี้ ดังนั้นข้อเสนอของผมคือ ผมจะขายเนี่ยชุดเล็กเนี่ยแทนที่จะเป็นน้ำ3 ขวด ผมก็เหลือเป็นแบบนี้นะครับ คือหัวเชื้อ 2 ขวด น้ำ1 ขวดนี่คือชุดเล็กนะ ต่อไปถ้าเป็นชุดกลางครับ ก็น้ำ4 ขวด แต่ถ้าเกิดเป็นชุดใหญ่เลยนะครับ ชุดใหญ่เลยนะครับ น้ำก็จะเป็น 9 ขวด แล้วก็น้ำบาดาล1 ขวด พร้อมกับนี่ กล้องมาดูเลย พร้อมกับใบทองหลางนะครับ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆมั่นใจว่า ถ้าได้จากศูนย์เกษตรพีพีไป 3 อย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบไม้ หัวเชื้อ และก็น้ำบาดาลเนี่ย มันน่าจะหมักแล้วได้สีแดงนะ ถ้ายังไงก็ไลน์หรือโทรมาคุยกับผมได้นะครับ ขอบคุณครับ